สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ อันพวกครีเอเตอร์ พวกอันโพสต์ลงเฟซเนาะค่ะ คลิปอันลงคลิป ลงคลิปเรีล คลิปสร้างรายได้ทั้งหลาย มาฟังเด้อค่ะ ทางนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง กรุณาหัดมีหนังสือแหน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไปเช็คอินสถานที่ บอกสถานที่ผู้อพยพ เข้าใจบ่คำว่าอพยพ ผู้ลี้ภัยน่ะ มันจะต้องปลอดภัย บ่แม่นว่าไปเช็คอินลงสาธารณะให้เขาฮู้ ให้ฝ่ายตรงข้ามมันฮู้ว่าผู้อพยพน่ะอยู่จุดๆใด อันนี้ละพากันเช็คอินสถานที่ สถานที่วัด สถานที่อพยพ สถานที่จังหวัดนั่นจังหวัดนี่ ตำบลนั่นตำบลนี่ บ้านนั่นบ้านนี่ ไปโพสต์ลงเฟซ โพสต์ลงสาธารณะ ฮู้บ่ มันตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของศัตรู เขาสามารถยิงขีปนาวุธลงได้ใส่หัวซุมหมู่เจ้า พวกหมู่เจ้าตายเบิดเลยเด้ ข้อยจะบอกให้ ลบถิ่มเดี๋ยวนี้ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ต้องแชร์ออกไปเด้อค่ะ ให้เขาฮู้นะคะว่าบ่สมควรที่จะโพสต์ลงเฟซแนวนี้ เพราะว่ามันตกเป็นเป้าหมายในการโจมตี บ่เห็นบ่พวกฮามาสพวกหยังน่ะ คืออยู่ต่างประเทศน่ะ ที่เขาตกเป็นเป้าโจมตี มันต้องเป็นศูนย์พักพิงเพื่อที่ปลอดภัยให้ผู้ลี้ภัย บ่แม่นว่าอันนี้มาโพสต์ลงสาธารณะเพื่อสร้างเอายอดไลค์ยอดวิวเนาะค่ะ มันบ่แม่น ทุกคนจะต้องลบออกนะคะ ถึงโพสต์ลงได้ก็จะต้องปกปิดสถานที่นะคะ แล้วก็หาหยังมาปิดนะคะ อย่าให้เขาฮู้นะคะว่าอยู่ไสหม่องใด อันนี้ละโพสต์พิกัดบอกเต็มๆเลยว่าอยู่วัดนั่นวัดนี้ อยู่บ้านนั่นบ้านนี้ อยู่หม่องหั้นหม่องนี้ คุณโพสต์ลงเฮ็ดหยัง คุณบ่ได้หนังสือบ่คะ พวกครีเอเตอร์ทั้งหลาย อย่าโพสต์ลงนะคะ ให้เขาฮู้ อย่าให้เขาฮู้ว่าเฮาพักอยู่หม่องใด อยู่ไสนะคะ อันนี้ฝากไปถึงพวกครีเอเตอร์นะคะ ปัญญาอ่อนทั้งหลายนะคะ พวกบ่ได้หนังสือนะคะ ฉันเห็นแล้วฉันหงุดหงิด คือแบบ คือมันเป็นอีหยังนะคะ ดิฉันบ่เข้าใจ เป็นหยังคือต้องเอามาลงนะคะ แชร์ออกไปนะคะ ให้เขาฮู้นะคะ ว่าอย่าเอาไปบอกให้พวกศัตรูมันฮู้ว่าผู้อพยพอยู่หม่องใดนะคะ